สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง FC ช่องครูตั้ม นครินทร์นะครับเมื่อนี้เฮาก็ได้มาที่ อำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับพอดีได้มาแถวโซนนี้นะครับมาเบิ่งการอยู่การกินนะครับที่ จังหวัดอุดร เฮานะครับว่าเพิ่นมีหยังแหน่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์จังไดนะครับไปติดตามน้ำคลิปนี้ครับพี่น้องครับว่าบรรยากาศนะครับที่ตลาดเพิ่นมีหยังแหน่เนาะนะครับพี่น้องเนาะ ตามกันมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศที่ตลาดเพิ่นก็ ถือว่าคน
เอ้า
ก็มาหลายครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไปใส่มาจังใดเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ได้มาที่
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรค่ะ
อำเภอศรีธาตุนะครับอุดรธานีครับ
เป็นตลาดแรงของอำเภอศรีธาตุ
เป็นตลาด ครับวันนี้ก็จะพานะครับพี่น้องมาดูบรรยากาศนะครับว่าเพิ่นมีอย่างขายนะครับพี่น้องครับ
250วันนี้
จ้าสวยๆเลยค่ะ
หยิบเอาเลย
อุดมสมบูรณ์นะครับมีป่ามี เห็ดครับ
เอาเด้อ
ก็สิมีไทบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง
ขายเด้อเบิดมื้อ
คนอีสานเนาะนะครับ เพิ่นก็มา ทำมาค้าขายนะครับ
9 บาทจ้า แล้วหน่อยๆจ้า
นอกจากที่เห็ดก็มีปลาครับ
เบิดแล้วบ่มีขายนะจ้าเบิดมื้อนี้มื้ออื่นมาใหม่เด้อ
กบก็มีพี่น้องครับ
บาทจ้า9 บาท
หนูเลี้ยงครับ หัวหนูเลี้ยง เนี่ยหนูเลี้ยง หนูแม่นธรรมชาติหนูเลี้ยง
เอาอยู่บ่
คือสัตว์ตัดเนี่ยตัดเอาวะ มากินตัดหรือจะกินเดี๋ยวค่อยมาเอา
ปลาคอตัวใหญ่แฮงพี่น้อง นี่ครับคือบรรยากาศครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเห็ดละโงกครับพี่น้อง
250 บาทเรียกเลย
ครับ ก็มีพี่น้อง
มาแล้วไงพี่ เห็ดปวก120ค่ะเห็ดปวกมาเอา เอาน้ำแค่120 บาท
อ๋อ
เอาเลยบอก นี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศนะครับที่อำเภอศรีธาตุครับ ตลาดแลงครับ
เหลือสองลูก ครับยังเขียวอยู่ มีสองลูก
เอาเป็ดเอาไปบ้านไป ต้มไปลาบ
อุ๊ยอยากกินของหวาน อ้าว
เราไปก่อนก็ได้ นี่แหละครับคือบรรยากาศนะครับเนาะที่ตลาดนะครับ เป็นตลาดแลงครับ ที่อำเภอ ศรีธาตุนะครับอุดรธานี สวัสดีครับผม โอ้ FC เหรอครับ FC สาวน้อยเหรอ
จำได้ไหมครับ
เอา FC ฝากเพลงเลยค่ะ FC ฝากเพลงแน่
ก็ได้กับฝากผลงานเพลงใหม่นะครับ
ฝากวงน้
เพลงวอนพ่อหลวงปู่ศิลา นะครับ ผลงานเพลงหลวงปู่ศิลา ขอพรหลวงปู่ศิลา นะครับฝากก็ไปชมนะครับกดติดตามCEO Record นะครับ ค่ายเพลง CEO Record นะครับฝากด้วยนะครับเด้อ
ขายดีบ่คะแม่
ครับผมมื้อนี้ก็ มาพบว่า FC นะครับ FC น้องอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอุดรนะครับเพราะปกติผม อะไรครับ มาอันนี้เรื่องเพลงเรื่องหนังครับพอดีสิได้มาถ่ายหนังอยู่ วัดหลวงปู่ศิลา เพราะว่าจะทำหนัง หนังนาคาอวตารครับ ครับ แต่ถ้าไปนี่คนมีโชคหลายนะครับจะได้มีโอกาสได้ไปไหว้ไปกราบ
มาละ20 3 มัน50 บาท
ครั้งที่แล้วไปที่ท่าโทใช่ไหม อ๋อ ไปถ่ายคลิป
อาจารย์ตั้มไทย เยอะแยะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับคือบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนของผักนะครับ แล้วก็ มีของปลาหลายครับ อันนี้คือเขียดเนาะ
เขียด
เป็นพวกปลาแห้งครับพี่น้อง ปลาหมอ อันนี้ปลารักษาคนได้นะปลาหมอ
อันนี้ปลาแอบค่ะ
อันนี้นะ
ปลาแอบ
อันนี้ปลาแอบปลาช่อนนะ ใช่ไหมพี่ซีซี่อันนี้ปลาแอบ
นะครับ
ปลาช่อนเนี่ย
ปลาซ่อน
ปลาแอบ
อะไรปลาซ่อนปลาแอบ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพูดมากเดี๋ยวต้องไปหาอีกปลาหนึ่ง
ปลาอะไรครับ
ปลาหมออุ้ย ปลาหมอ
อะไรวะ
เอาแล้ว
นี่นะครับพี่น้องก็คือบรรยากาศนะครับที่ อำเภอศรีธาตุนะครับที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องเป็นบรรยากาศของ ตลาดครับ ตอนนี้เฮาก็ได้หลายอย่างครับพี่น้องนะครับเพราะว่าจะเป็นของปลาตรงนี้ครับ แล้วก็กับข้าวเนาะนะครับมา เยี่ยมเยือนถิ่นเพิ่นครับ รู้สึกว่ากล้องจะไม่นิ่งนะถ้าเป็นแบบ
เอา
นี้แหละครับพี่น้องครับ หลังจากที่ไปย่างตลาดมาครับพี่น้องก็ได้หลายอย่างครับเพราะว่าสิเป็นพวกของปลาครับ ปลาก็มีนะครับเพราะว่าสิเป็นกับข้าวนะครับที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับที่อำเภอศรีธาตุนะครับเนาะมาฝากตอนพี่น้องนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ของการย่างตลาดครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สักก่อนนะครับให้พี่น้องนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยเป็นสุขสุขคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สักก่อนนะครับ สวัสดีครับ